Morning ค่ะทุกคน นิวถ่ายทำวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภานะ มาเดินดูตลาดเช้าที่ตลาดสะพานสองมาเพราะไม่ได้มานานมากเลย นี่นะคะ เราก็เริ่มจากตรงไหนดีอะ เริ่มจากตรงนี้แล้วกันอ่าอ่าเดี๋ยวดูนะคะ อันนี้นะคะลาดพร้าว สี่สิบเก้า นะฮะ ตอนนี้คือก็จะมีขายพวกผลไม้ กล้วยปิ้งเดี๋ยวนี้กล้วยหัก กล้วยหักมุกก็ไม่ค่อยมีแล้วนะฮะดูนะคะนี่เป็นปาท่องโก๋ชัยวัฒน์นะคะ แล้วมีอาหารทะเล วันนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
แปดร้อยยี่สิบ เอาเลยดิจ้าสวยๆกันเลย
หนึ่งโซนนะทุกคนก็จะมีขาย อาหารสดของสด
อะไรครับ ด้านนี้ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เยอะ
ครับผมตามสบายครับตามสบายครับ
นี่นี่นี่
สบายลูกพี่ อะไรไปโชว์ได้
อันนี้อะไรปลากระพง
ปลามงใหญ่ครับ
ใช่ใช่
ปลามงใหญ่เนื้อดีเนื้อแน่นปึ๊กดูไม่ดีแน่นไม่แน่นดูคนขายก็พอแล้วครับผม
นั่นมาก
จากตลาดลาดพร้าวสะพานสองซอยสี่เก้า
ครับนี่กิโลกี่โลเนี่ยฮะ ขอบคุณมากนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะก็คึกคักดีสนุกดี น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนี่เราก็เคยชั่งตวงวัดไปแล้วนะคุณไปย้อนดูได้นะเราแปะลิงก์ไว้อยู่ข้างล่าง โอ้มะยงชิดร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ นิวก็เดินมาถึงลาดพร้าว สี่สิบเจ็ด ตลาดทรัพย์จันทร์พันธ์นะฮะหรือตลาดสะพานสอง อันนี้ฮะเราก็มาอุดหนุนร้านปอเปียะร้านพระสุนะฮะ ชุดสามสิบนี่คือรวมเหรอฮะสามสิบบาทนี่คือ
รวมก็ได้ไม่รวมก็ได้ค่ะแล้วแต่ค่ะ
อ๋อครับ ครับ กว่าจะมาเริ่มธุรกิจขายเต้าหู้ทอดเผือกทอดปอเปี๊ยะทอดนี้ยังไงบ้างครับสูตรนี้ คือต้องไปเรียนไหม
ค่ะ
ยังไงบ้างครับ
ไปเรียนมากับคนที่เขาขายมาก่อนไงค่ะไปเรียนทอดเรียนห่อเรียนทุกอย่างแหละค่ะ
อืม
ไปเรียนกับเขามาไม่ได้เสียตังค์หรอกแบบว่าเป็นพี่น้องกันอืม
แล้วยังไงครับพวกวัตถุดิบนี่คือ ซื้อมาหรือทำเองหมด
อันนี้ทุกอย่างจะทำเองหมดรับอันนี้มาอย่างเดียว รับเต้าหู้มากับแป้งนี้ก็มาห่อเอง อันนี้ทำเองหมดเลยค่ะ
ครับแต่ว่าคือพวกแป้งนี่ก็คือซื้อซื้อแป้งปอเปี๊ยะ
ค่ะ ซื้อแป้งปอเปี๊ยะมา
มาแล้วก็มาทำไส้เองห่อเอง
ค่ะ ค่ะผัดเองห่อเอง
อ๋อ
ค่ะ
แล้วสูตรน้ำจิ้มเป็นไงบ้างครับเด็ด
สูตรน้ำจิ้มก็รสเด็ดค่ะ แล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะ
อ๋อโอเค
อืมจะเอาเผ็ดขนาดไหน
ไหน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 ป้าสุเปิด
เปิดพริก
เปิดพริก อันนี้ก็คือแล้วแต่ขึ้นอยู่กับความเผ็ดเนอะ
ค่ะ แล้วค่ะลูกค้าจะเผ็ดเผ็ด เผ็ดจริง ๆ ก็คือสามช้อน
สามช้อนครับ
สามช้อนเพราะรสเด็ดมากสามช้อน
ฮะฮะ
อืมถ้าปานกลางก็ช้อนเดียว
ครับ
ค่ะ
แล้วส่วน พวกนี้ก็คือน้ำตาล
น้ำตาลทรายแดงกับทรายขาวค่ะ
ก็เคี่ยว
ค่ะเคี่ยวเป็นชั่วโมงค่ะ
เคี่ยวเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ใครมาแวะมาที่นี่ก็มาอุดหนุนได้นะฮะตลาดสะพานสอง
มาเรียนสะพานสองถ้าไม่มีกินเต้าหู้คือไม่ถึงสะพานสอง
อ่ะจริงเนี่ย <laughs> ถนนเส้นนี้ตรงไปเรื่อยๆนะก็จะไปสุดออกทะลุโชคชัยสี่ได้ ตอนนี้เดินเข้ามาในตลาดเรียบร้อยแล้วนะฮะตายคุณน้าผมยาวแล้วเนาะ
จ้า เปลี่ยนบ้างแหละ
เปลี่ยนบ้างเนาะเปลี่ยนทรง อันนี้ก็เป็นร้าน ร้านเจ้าประจำที่นิวมาซื้อบ่อยๆนะฮะร้านร้านนี้
นี่สาม
นี่ร้านร้านผักแม่
หาจ้ะ
แม่อา
จ้า
ราคาแบบต่อรองได้ <laughs> ไม่ได้หรอกใช่ไหม
จ้าไม่แพงค่ะ
ไม่แพงราคาไม่แพงนะ น้าขายผักมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ตั้งแต่สาวแล้วสามสี่สิบปีแล้ว
โอ้โหสี่สิบปีอ๋อโอเคแล้วแล้วแล้วเริ่มต้น
จ้า
เริ่มต้นยังไงอ่ะคือมาขายผักตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่า
อ่าขายผักมาตั้งแต่แรกๆพี่ๆน้องๆขายมามาเราก็ต่อมาเรื่อย
อ๋อเหรอคะ
จ้ะ ก็มะละกอสี่สิบค่ะอันนี้สามสิบ
ส่วนใหญ่ตื่นตั้งแต่กี่โมงไปจ่ายจ่ายของครับ
สามห้า เจ็ดสิบห้าบาทจ้ะ ตีสองก็ถึง
อ๋อที่สองก็ตื่นแล้วอันนี้คือไปจ่ายตลาดทุกวันไหม
จ้าตีสอง จะจ่ายก็เว้นวันว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่อ่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
อ๋อครับ ครับ
สี่สิบก็เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าเนาะลองให้ถูก ค่ะ
ขายดีนะขายดี
อย่าเรื่อยๆค่ะ
อ่าฮะ
จริงเอาผักกาดหอมเรียงให้ดีๆแล้วก็เอาข้างล่างขึ้นมานิดนึงหมดแล้วยัง
แล้ว นะแล้วจริงๆคนที่มาทำอย่างนี้ได้เนี่ย ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างอ่ะ
ขายแล้วต้องใจต้องรักด้วยนะว่างั้นเถอะทำ
อ๋อใจต้องรักใช่ไหม
อืมใช่ ต้องรักจริงๆเนี่ยอยู่ได้ตื่นได้ <laughs> ทำได้ทุกวัน
ใช่ไหมเพราะว่า เพราะว่ามันต้องตื่นแบบว่าตีสองตีสองครึ่ง
อืมตีสองตีเออตีสองตีสองครึ่งเนี้ยตื่นแล้ว
ครับ
จ้านี่ทำต้องต้องรักจริงๆอ่ะใจรักไม่รักก็ทำไม่ได้หรอก
อืม
เนี่ยไม่เคยหยุดนะที่ร้านไม่เคยหยุดขายของทุกวันไม่เคยหยุดจ้ะ
คือ ครับ นี่ปลาทูนี่เขาต้มเขานึ่งเองเลยนะฮะร้านนี้ อันนี้อันนี้ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องปลาทูนึ่ง อันนี้อันนี้ไม่น่าจะใช่ปลาทูใช่ไหมฮะ ปลาอะไรนะ อ๋อปลาซาดีนอ๋อ อันนี้คืออันนี้คืออันนี้เป็นปลาซาดีนนะฮะ แต่อันนี้ก็ อ๋อเป็นนี่ปลาโออันนี้คือปลา ปลาโอนี่คือปลาซาบะ มีร้านเครื่องแกง ที่นี่จะขายเครื่องแกงเยอะมากเลย ดีครับ
จ้า จ้า
นะ โซนที่เขาขายเครื่องแกงนะนี่เครื่องแกงก็คือมีหลายมีหลายร้านมากเลยนะฮะ แล้วแต่แล้วแต่ว่าใครชอบร้านไหน
เดี๋ยวเอาให้เขาเดี๋ยวสั่งใหม่
ไอ้ขาที่เรา
อันนี้ที่ใส่นี่คือใส่เครื่องอะไรครับเนี่ย
เท่าไหร่นะก็ส่งพร้อมแกงเลยค่ะ
ยี่สิบ
อะไรนะฮะ
ก็ส่งไปพร้อมแกงเลยค่ะ
ก็ไปพร้อมแกงได้เลย
ส่วนใหญ่นี้
บอกว่าบอกว่าบอกว่าอะไรนะทำห่อหมกทำแกงส้มแกง อะไรอ่ะมันมีแกงอะไร แกงเขียวหวาน
ครับ
คือเนี่ยไปทำได้เลย
อ๋อแล้วแล้วเครื่องพวกนี้ก็คือแล้วแล้วแต่ว่าเราจะเป็นสูตรอะไร
ใช่จ้ะ อันนี้ก็ใส่ในแกงป่า
อ๋อ อ๋อฮะ
อันนี้ก็ใส่ในเขียวหวานผัดเผ็ดแกงเผ็ดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ใส่ในแกงกะหรี่
อื
คะแนนคะแนนมีหมด
ม อ๋อแต่นี่คือเป็นเบส
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ใครอยากจะได้อะไรก็เติมเข้าไป โอเคขอบคุณมากครับ นะฮะ แต่ร้านนี้เขาก็มีเครื่องแกงเยอะมาก ครับ ขอเดินทัวร์ก่อนนะ
ขายไม่แพงขายถูก
อ่ารู้รู้รู้แหมเป็นเจ้าประจำเจ๊จิ๋วเหรอฮะ
เจ๊จิ๋วเจ้าสมุทรค่ะ
อันนี้ก็
ร้านแล้ว
จะเก็บร้านแล้วทำไมเก็บร้านเร็วจัง
สิบโมงเช้าก็เก็บเพราะตื่นยังไม่เที่ยงคืนเลยเป็นทีม
อ๋อ
เราทำกันมาตั้งนาน
จริงแล้วธุรกิจก็ทำกับพี่น้องมันก็น่าจะถ้าสมมติว่าคุยกันมันก็คุยง่ายกว่าน้อง
อ่าไม่ได้ไม่ต้องคุยอะไรมากทุกคนรู้หน้าที่กันหมดเพราะเราทำกันมาตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ
ครับ เจ๊จิ๋วขายมานานยัง
ขายมาประมาณห้าสิบปีได้แล้ว
อ๋ออันนี้คือส่วนใหญ่ไปรับวันต่อวันหรือว่า
อ๋อรับทุกวันเลย
รับทุกวันใช่ไหมฮะ
ทุกวันนะ ทุกวัน
แหล่งที่ไหนครับตลาด
อ๋อมหาชัย
อ๋อมหาชัย
แม่กลองแปดริ้ว แล้วก็ นี่อีกที่หนึ่งกุ้งเนี่ยกุ้งรับหลายที่
อ๋อครับ อ๋อแล้วพวกเราหลายที่
เพราะเราส่ง เราแกะให้เสร็จทำให้เสร็จ
ครับ
ทำทุกรูปแบบที่นี่แกะให้เสร็จทำให้เสร็จล้างให้เสร็จ
ครับ
คุณจะทำอะไรอ่ะกุ้งแช่น้ำปลาเราก็สามารถทำให้ได้เลย
อืมอืม
ไปถึงคุณเปิดร้านได้เลย
อ๋อ
เนี่ยเนี่ยหอยนางรม
น้าจิ๋วก็คือหอยนางรมก็ต้องรู้แหล่ง
รู้แหละถึงจะจำได้
ส่วนใหญ่หอยหอยนางรมแหล่งไหนดีสุดฮะ
ที่อ่างศิลารู้จักกันมานาน
อ่ะ แล้วพวกกุ้ง ที่ไหนฮะ
กุ้งนี่เราจะมาจากแปดริ้ว
อ่าฮะ
กันตะคุณแพกันตะคุณ
แล้วพวกปลาล่ะ
ปลานี่มาจากเรือเล็กมั่งสมุทรปราการ
อ๋อสมุทรปราการ
ค่ะ
อืมอืมส่วนใหญ่ก็จะ
มหาชัยนี่เป็นเรือแม่เยอะ
อ๋อครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ไกลมากจากกรุงเทพเนาะ
นอกจากหกโมงเย็น ไม่ไกลมาก
อืมอืม
อยู่ที่การประมูลอยู่ที่การดูดูของเป็น
ครับคุณน้าจิ๋วมากเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
ร้านไข่เจ้าประจำเคยไปซื้อประจำนะฮะ ที่นี่เขาจะมีเป็นไข่เป็ดไข่เค็มมีไข่เป็ดไซส์ต่างๆนะฮะแล้วก็มีไข่เยี่ยวม้า แล้วก็เป็นไข่เค็มสุกแต่ที่ร้านนี้นะฮะเขาก็จะมีอันนี้คือ เป็นไข่เค็มที่ที่แตก ราคาก็ตอนนี้ฟองละสี่บาทฟองสี่บาทก็เป็นราคาเท่าเดิมยังไม่ได้ปรับราคาขึ้นเนาะ อืม อ่าแล้วก็จะมีไข่ไก่ไซส์ต่างๆ ส่วนใหญ่ไข่ไก่เนี่ย เบอร์สองนะฮะที่เขาจะใช้นิยมนำไปใช้ทำอะขนมแล้วก็ทำอาหารมากที่สุดเพราะว่าเป็นไซส์ได้มาตรฐาน นะเดี๋ยวเราก็จะเลือกซื้อไข่เอ๊ะการเลือกซื้อไข่จริงๆแล้วมันควรจะต้องเป็นยังไงฮะ
ก็ ถ้าเผื่อเป็นอย่างเงี้ยเปลือกมันจะบาง
อือฮึ
แต่ถ้าเผื่อเป็นเข้มๆอย่างเงี้ยเปลือกจะหนาถ้าสมมุติเอาไปต้มอ่ะอย่างเงี้ยโอกาสแตกมันน้อยกว่า
อืมอืมอืม
ใช่แล้วก็ ถ้าลูกยาวๆอ่ะก็คือไข่ขาวเยอะแต่ถ้าเผื่อลูกกลมๆหน่อยไข่แดงมันจะใหญ่ไข่ขาวมันจะน้อย เนี่ย
อ๋อถ้ายาวๆอย่างนี้คือไข่ขาวจะเยอะ และสีของเปลือก จำจำเป็นไหมฮะ
ก็ถ้าเผื่อเป็นอย่างนี้จะเปลือกอย่างเงี้ยไข่จะเปลือกบาง
อืม
แต่ถ้าเผื่อเป็นเข้มๆเนี่ยลูกเข้มๆอย่างเงี้ยก็คือจะหนา
เปลือกหนาก็คือเป็นไข่ไข่แก่
ไม่ไม่ไม่ว่าแก่หรอกค่ะมันเหมือนแคลเซียมอะ
เรียบร้อยแล้วพาเพื่อนๆมาเดินตลาดสะพานสองแล้วก็มาพูดคุยกับอาชีพ ต่างๆนะฮะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะเป็นอาร้านขายผัก น้าจิ๋วร้านขายพวกอาหารทะเลแล้วก็ป้าสุนะคะขายเต้าหู้ทอดหวังว่าทุกคนอาจจะมีไอเดียนะฮะในการสร้างรายได้สร้างอาชีพ คลิปหน้าจะเป็นอะไรจะพาทุกคนไป เที่ยวไหนไปดูตลาดที่ไหน ไปสร้างอาชีพหรือแรงบันดาลใจยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่านิวมีคลิปใหม่ลงมาแล้ววันนี้ไปละบ๊ายบาย